จ้าอันนี้คั่วดักแด้ด้วยจ้าสาวอิสานบ้านทุ่งนี่พาเฮ็ดคั่วดักแด้สู่กินเนาะจ้าเนาะตัวม่อนตัวไหมแล้วค่ะ ตามที่จริงมันก็สุกแล้วเนาะจ้าเนาะแต่ว่าเขาอยากมาคั่วใส่เครื่องปรุงนะจ้าใส่ใบตะไคร้ใบมะกรูดเนี่ยมันหอมๆจ้า ดักแด้มันก็มีความมันอยู่แล้วเนาะจ้าเนาะมันในตัวมันอยู่แล้ว เครื่องปรุงก็บ่มีหยังหลายเด้อจ้าใส่แต่เกลือ จ้าดักแด้ที่เราคั่วไว้สุกแล้วนะจ้าเนาะส่งกลิ่นหอมแล้วจ้า จ้าอันนี้ก็เป็นคั่วดักแด้นะจ้าสูตรสาวอิสานบ้านทุ่ง มากินนำกันนะจ้าแซ่บอีหลีเลยค่ะ มาแล้วจ้าคั่วดักแด้เขาก็สุกแล้ว มื้อนี้สาวอีสานสิกินกับข้าวเหนียวนะจ้ามันก็สิมีความมันความแซ่บของข้าวเหนียวพร้อมความหวานของข้าวเหนียวพร้อมความมันของดักแด้นะจ้าเนาะแซ่บเลยจ้า แซ่บจ้ะแซ่บ เนาะให้ปั้นข้าวเหนียวแบบนี้ก็ แซ่บเลยจ้า